สวัสดีค่ะเพื่อนที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนเลยวัยหลักสี่ เข้าหาเลข5นั่นก็คือ50ยังแจ๋ว แถมด้วย50ยังสวยนะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนไม่ว่าหญิงหรือชาย เราสามารถที่จะดูแล ร่างกายเราให้แข็งแรงให้ดูดีได้ตลอด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวเองอายุ 54 53 ปีนี้ อายุ 53 ปีเต็มนะคะ เราจะไม่ยอมแพ้สังขาร เราจะไม่ยอมให้เป็นไปตามวัย ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้งบประมาณในการศัลยกรรมใบหน้าอะไรเลย เราไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์เราไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์นะคะ แต่เรามีหลักวิชาการในการดูแลสุขภาพ นั่นคืออาหารหลัก 5 หมู่นะคะ ที่เรา กินเข้าไป แล้วก็จิตใจเราก็เบิกบาน ไม่เครียด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะใครก็ตามที่จะมาพูดในเรื่องของ ปัญหาอะไร ยังไง เราสามารถรับฟังให้เขาได้ ให้คำแนะนำเขาได้ เสร็จแล้ว แนะนำไปแล้วก็ให้วางไว้ตรงนั้น อย่าเก็บเอาปัญหาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง อย่าเก็บมาเครียดเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเครียดกับใครก็ตามที่เขามาพูดมาปรึกษากับเรา เราเองนั่นแหละจะแย่ เพราะฉะนั้นสามารถรับฟังปัญหาของเพื่อนได้ ของลูกของหลานได้ แต่ว่าให้คำปรึกษาเสร็จแล้ววางมันไว้ อย่าเก็บเอามาคิด อย่าเก็บเอามาเป็นปัญหาของตัวเอง แล้วในเรื่องของตัวเองคืออาหารอากาศออกกำลังกายตามร่างกายสุขภาพที่เราจะทำไหว นะคะ สดชื่นแจ่มใสไปตามวัยที่ 50 แต่อย่าให้มันเลย ไม่เลยหมายถึงว่าสุขภาพ อ่อนแอเกินที่ จะพูดถึงนั่นคือ 50 พอจะเข้าใจไหมคะ ตื่นเต้นนะคะที่จะได้เจอเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นออกมาบอกออกมาให้กำลังใจว่า อย่ายอมแพ้กับสังขาร เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ ไม่ว่าวัยไหนๆก็ตามนะคะ 50 ยังแจ๋ว แถมด้วย 50 ยังสวย สวยกันตลอดไป ด้วยการมีกำลังใจที่จะดูแลสุขภาพนะคะ รักทุกคน ปรารถนาดีทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ